สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ladapar Story อีกเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้อ้อกลับมาแล้วนะคะ กับการรีวิวเมคอัพแล้วก็สกินแคร์ที่ชอบนะคะ ของสกินแคร์ที่อ้อคิดว่าจำเป็นที่สุดในชีวิตนะคะ ที่ต้องทาไม่ทาสกินแคร์อื่นๆได้ แต่ว่าไม่ทากันแดดไม่ได้ทุกคน วันนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์กันแดดที่อ้อหยิบมารีวิวให้ทุกคนได้ฟังนะคะ เป็นสิ่งที่อ้อชอบมากๆ แล้วก็ซื้อใช้ต่อเนื่องกันมา 3 หลอดแล้วนะทุกคนนั่นก็คือนี่เลยค่ะ kiehl's นี่เองนะคะกันแดดของ kiehl's ที่เป็นที่โด่งดังกันมา น้องเขาเนี่ยออกมานานแล้วแหละแต่ว่าอ้อก็ยังใช้ต่อเนื่องกันมานะคะ ไม่ได้เพิ่งออกใหม่แต่อย่างใดนะทุกคน kiehl's Ultra Light Daily UV Defense นะคะ Sunscreen SPF 50 PA 4 บวก High Protection แล้วก็ Anti Pollution ด้วยนะคะนี่เรามาดูกันในเรื่องของแพ็กเกจก่อนทุกคน น้องเขามาในแพ็กเกจสีขาวแบบนี้นะคะ มีฝาเปิดปิดนี่ในขนาด 60 ml นะทุกคน คุณสมบัติของเขานะคะ เขาเคลมว่า 1 เนี่ยมีเทคโนโลยีในการปกป้องผิวจาก pollution นะคะ จากมลภาวะทั้งหลายโดยเทคโนโลยีนี้มันจะมีลักษณะเหมือนเป็นแบบรูพุนๆนะคะ คอยดักจับมลภาวะที่จะเข้ามาสู่ผิว ดังนั้นเนี่ยพอมันดักจับเสร็จปุ๊บเนี่ยผิวเราเนี่ยก็จะไม่เจอกับมลภาวะโดยตรง เพราะว่าเรามีสารกันแดดของอันนี้เคลือบอยู่นะคะ เขามี2แบบให้เลือกนะคะ มีสีส้มกับสีฟ้า สีส้มเนี่ยก็คือสำหรับผู้ที่ผิวแห้งนะคะ แล้วก็ผิวแพ้ง่าย สีฟ้าน่าจะสำหรับคนผิวมัน แต่สำหรับอ้อนะ อ้อว่าคนผิวมันนะก็ใช้สีส้มนี้ได้นะคะ เราไปดูในเรื่องของตัว texture กันทุกคน texture เขาเป็นอย่างนี้นี่ เห็นไหม เขาจะมีความแบบเป็นเนื้อเจลนะคะ ที่เป็นแบบเหมือนเป็นเนื้อครีมใส ก็ไม่ใสอ่ะ ค่อนข้างแบบเนี่ยให้ดูเลยว่ามันเกลี่ยง่าย มีความเป็นสีเหลืองนวลๆนะคะ ออกไข่ไก่นิดนึงนะคะ ทุกคนดู พอเกลี่ยแล้วอ่ะ คือมันเป็นความบางเบาแบบที่สุดเห็นไหม แล้วก็สิ่งที่หลงเหลือไว้อะค่ะ ก็คือการสะท้อนแสง และการเคลือบบนผิวทุกคนน้องแห้งเร็วมากๆนะคะ ถ้าเทียบกับกันแดดยี่ห้ออื่นๆนะที่อ้อชอบ ที่สำคัญเนี่ยคือผิวอ้อไม่คล้ำ คืออ้อคิดว่าความรู้สึกส่วนตัวนะเขากันแดดได้ดีจริงๆ เพราะว่าหนึ่งคือตั้งแต่อ้อใช้มานะคะ หน้าอ้อไม่มีความคล้ำเลย ไม่ได้คล้ำ คือไม่มีความคล้ำขึ้นนะคะ แล้วก็สีกระของอ้อที่เป็นกระที่เป็นกรรมพันธุ์น่ะ ก็ไม่ได้แบบเข้มขึ้นด้วยทุกคน คืออ้อใช้แล้วอ้อชอบมากๆนะคะ อ้อเนี่ยเป็นคนผิวแห้ง แต่อ้อคิดว่าความเห็นส่วนตัวนะ คนผิวมันน่ะก็ใช้น้องได้นะ อ้อว่าน้องอ่ะเหมาะกับทุกสภาพตัวนี้เนี่ยปราศจากสาร ที่ทำให้เกิดการแพ้หรือว่าระคายเคืองผิวนะคะ ดังนั้นเนี่ยใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปลองเนื้อสัมผัสเขาได้ที่เคาน์เตอร์ kiehl's ทุกสาขานะคะ ราคาเนี่ยเขามี 2 ขนาด ขนาดเล็กกับขนาด 60 ml นะคะ เล็กเนี่ยอ้อไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ แต่ว่า 60 ml ที่อ้อซื้อมาเนี่ยประมาณ 1,300 กว่าบาท แล้วแต่ว่าที่ไหนเป็นโปรโมชั่นนะคะ อย่างไรก็ตามนะ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดติดตาม กด subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่รีวิวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ